สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้หลังเลิกงานนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ วันนี้เอาต่อดินมานะครับ เมื่อกี้เห็นนกป่าตีตะไลอยู่นี่ครับ นี่ครับด้านหลังผมนะครับ ข้างทางเลยนะครับนี่ครับผมว่าจะใส่ตรงนี้นะครับ รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ นะครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะครับ นี่นะครับ ได้ยินเสียงนะครับ เสียงเรียกอยู่นะครับ นี่นะครับ ข้างทางเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ขี่มามองเห็นพอดีครับ ตีตะไลขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ตัดไปชม บรรยากาศเลยครับ จะมานไหมครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ รอลุ้นครับ ฝนก็จะมาครับ รถก็มาอีกแล้วครับ นะครับ ขออนุญาตครับ ตัดไปแล้วครับ เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว โอ้ เข้าผิดฝั่งแล้วครับ อืม เอาเกินอยู่ทางนี้ครับ อ้อมมาแล้วครับ อ้อมมาแล้วครับ อ้อมมาแล้ว เหมือนไม่ได้ใส่คืนนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสียงกลางไฟใหญ่นะครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ยค้างครับค้าง เดี๋ยวหลุดนะครับ เดี๋ยวหลุด โอ้ยโดนไหน โดนนิ้วกับโดนขานะครับ โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้ย พันต้นไม้ โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ นู่นครับ มันพัน อืม นี่นะครับนกต่อ นี่ลายนกป่านะครับโอ้โหสวยมากเลยครับ เสียงกลางไปใหญ่นะครับตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาต ฝนดินแล้วครับฝนดินแล้ว นี่นะครับ คนครับเข่าสูงมากนะครับ เฮ้ย ลายคอนะครับสูงมากนะครับ ขออนุญาตเก็บนกนะครับ นี่นะครับ เต็มแข้งเลยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝนตกแล้วครับผมก็จะกลับบ้านนะครับนี่ครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งหลักหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับนกต่อครับขนด้วงนะครับขนด้วง ดูหน้าตาขนด้วงก็ต่อเฉยเลยนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ